มีเพศสัมพันธ์ตอนที่ฝ่ายหญิงมีประจำเดือนเนี่ยจะติดโรคเอดส์หรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงเพิ่มเติมไหมคะ
เสี่ยงเพิ่มแน่นอนค่ะถามว่ามีโอกาสไหมทุกๆเพศสัมพันธ์ที่ไม่มีการป้องกันหรือแม้แต่จะป้องกันแล้วก็ยังมีความเสี่ยงเพราะไม่มีอะไร
อืม <chuckles>
100% ใน medicine เนาะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะลดความเสี่ยงให้มากที่สุด
ค่ะ
บางคนชอบเถียงหมอบอกว่าอ้าวไหนๆก็มีความเสี่ยงแล้วงั้นก็ไม่ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันไปเลยเพราะก็เสี่ยงเหมือนกันมันไม่เท่ากันค่ะ
อืมค่ะ
เหมือนเราขับรถเหมือนเราทุกครั้งที่เราขับรถออกจากบ้านเรามีความเสี่ยงที่จะตายค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เข็มขัดนิรภัยตามกฎหรือว่าเราขับพวกรถมอเตอร์ไซค์เราใส่หมวกกันน็อกตามกฎ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดความเสี่ยงวันนั้นมันดวงถึงฆาตจริงๆโอกาสที่จะตายก็จะน้อยลง
เออใช่
เพราะฉะนั้นจริงๆ
ค่ะ
ทุกอย่างในชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันทำไปเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตของตัวเองการจะติดโรคเอดส์เนี่ยถ้าเราไม่ป้องกันเนี่ยแน่นอนความเสี่ยงมันสูงยิ่งถ้าเป็นฝ่าไฟแดง
อืม อืม
หมายความว่าปกติมันอาจจะมีแค่สารคัดหลั่งซึ่งมีปริมาณเชื้อจำนวนหนึ่งแต่ในเลือดเนี่ยปริมาณเชื้อเน้นๆไปเลย
ค่ะ อืม
เหมือนปกติเราเจอศัตรู100ตัวแต่ในเลือดเราอาจจะเจอศัตรูสัก10,000 ตัว
อ๋อ ค่ะ
นั้นโอกาสที่เราจะติดเชื้อมันก็เพิ่มมากขึ้นค่ะนะ
ค่ะ
รักคืออะไร